สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมนิยามค่ะ ธรรมนิยามวันนี้นะคะ เรายังคงสนทนาอยู่กับพระอาจารย์ ดุษฎี เมธังกุโรนะคะ จากวัดทุ่งไผ่จังหวัดชุมพรนะคะ ดิฉันมานั่งอยู่ที่นี่เป็นหอจดหมายเหตุพุทธทาสนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าสวนโมกกรุงเทพนะคะ สวนโมกกรุงเทพกำลังมีกิจกรรมสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ดุษฎีค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรท่านผู้ชม
ค่ะ ปกติพระอาจารย์อยู่ที่จังหวัดชุมพร วัดทุ่งทุ่งไผ่
วัดทุ่งไผ่ฮะ
เข้ากรุงเทพครั้งนี้มาเพื่อที่จะเตรียมตัวไปประเทศอินเดีย
เจริญพรฮะ
นะคะ แล้วก็ไปเป็นคาราวานใหญ่ด้วย หกร้อย ท่านเลยใช่ไหมคะ
ฮะเจริญพร
เป็นกิจกรรมที่จะต้องไปพบท่านไดลาลามะ ลองเล่าหน่อยนะคะ กิจกรรมอันนี้เป็นยังไงคะ
เข้าใจว่าเป็นดำริของทางศูนย์โมกกรุงเทพที่อยากจะให้จะสานความสัมพันธ์ระหว่างไทยอินเดียนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าท่านอาจารย์พระเนี่ยท่านเคยปรารภไว้ว่า อินเดียนี้มีพระคุณกับไทยมาก
ค่ะ
และพระคุณสูงสุดเนี่ยก็คือมีพุทธศาสนามาให้เรา ท่านก็เลยอยากจะตอบแทนพระคุณอินเดียด้วยการสร้างสังเวชนียสถานไว้ที่สวนสวนโมก แต่ว่าปรากฏไม่มีใครที่สามารถจะสนองงานนี้ได้ก็เลยทำให้งานนี้ยังค้างคาใจท่านอยู่
อ๋อท่านพุทธทาสเคยเคยมีดำรินี้ด้วย
เอาท่านท่านเตรียมสถานที่ในสวนโมกไว้ให้อ่าคือท่านขุดขุดสระให้เป็นอ่าวเบงกอล
จะสร้างสี่สังเวยเลย
แล้วก็ให้ตำแหน่งที่ตั้งของพุทธคยาสาวัตถีหรือว่าพวกเมืองต่างๆในพระไตรปิฎกเนี่ยให้มีตำแหน่งของเมืองเลยนะว่าตรงนี้สร้างสถูปอะไรอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่งบประมาณตอนท่านตั้งไว้แค่ห้าหมื่นบาท บางคนบอกว่าห้าหมื่นบาทนี้สร้างแค่หลังเดียวก็หมดแล้วแม้ท่านจะทำทั้งทั้งประเทศอินเดียเนี่ยคงจะไม่ได้นะก็เลยทำให้ไม่สำเร็จ
<laughs> เป็นเป็นกุโลบายอะไรเปล่าคะ ค่ะ
อาจารย์โกวิทเขมานันทะเนี่ยท่านยังบอกว่าเนี่ยการจะสร้างเรื่องอินเดียต้องไปดูอินเดีย
ค่ะ
ต้องบินไปต้องเอาช่างไปศึกษาเยอะแยะมันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้สวนโมกก็สร้างหอระฆังเป็นแบบเลียนแบบสันจีไว้แต่ไม่เหมือนสันจีละสันจีเขาจะอ่อนช้อยแบบสมัยพระเจ้าอโศกนะ
ค่ะ
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเราก็มาคิดว่า ไทยอินเดียเนี่ยมีความสัมพันธ์เรื่องพุทธศาสนาไม่ต้องนับถึงเรื่อง มีชาวพุทธเกิดใหม่ที่ดรเบนก้าพาปฏิญาณตนเป็นชาวพุทธที่เมืองนาคนาคปุระนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีองค์ไทยรามะพักอยู่ที่
ธรรมศาลา
ธรรมศาลานะ ฝรั่งเรียกธรรมธรรมศาลาอย่างนี้ก็คือธรรมศาลานะ
ธรรมศาลาเลยล่ะ
ก็คือเราพูดอย่างภาษาไทยเข้าใจง่ายกว่านะถ้าเราธรรมศาลาก็ไม่รู้ว่าเป็นทะเลทรายหรือเปล่านะแต่มอน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ก็เลยจัดผู้รู้ทางฝ่ายทิเบตเนี่ยสิบท่านนำโดยท่านดาไลลามะเนี่ยจะมาที่เดลีวันที่ สิบห้า สิบหก
ค่ะ
เดือนธันวาคมนี้ ทางฝ่ายไทยก็นิมนต์ท่านเจ้าคุณพระราชยานกวี วัดพระรามเก้าแล้วก็ท่านพระไพศาลวิสาโล
วัดพระรามเก้า พระอาจารย์ไพศาลวิสาโล
มี ท่านอันนี้อันนิมาน
ท่านอนิลมาน
ที่เป็น
เลขาสมเด็จพระสังฆราชท่านเป็นพระเนปาลค่ะ
เลขาของพระสังฆราชแล้วก็ ท่านสิริปัญโยจาก สายหลวงพ่อชา
รองเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพง เป็นพระหนุ่ม สิบแปด พรรษา
ก่อนที่
พูดได้เจ็ดภาษาค่ะ
ก็ก็มีพระที่ทางฝ่ายไทยเราก็มีทั้งพระกรรมฐานพระวิชาการเนี่ยไปและพระนักพัฒนาด้วยไปแล้วก็มีคณะธรรมธรรม
ค่ะ ธรรมยาตราจะเรียกอย่างนี้ก็ได้มั้งคะ
ธรรมยาตราคือทางฝ่ายพระนี่มีไปอีกสามสิบรูป
ค่ะ
นะที่จะเป็นพระที่จะฝึกเพื่อเป็นนักเผยแผ่เข้าใจปัญหาสังคมแล้วก็ อุทิศตัวเพื่อพุทธศาสนาแล้วก็มีฝ่ายโยมเช่นคุณเสกสรรประเสริฐกุลแล้วก็มีชาวพุทธหลายคนที่เป็นผู้นำ
ค่ะ มหายานแล้วมั้งคะคุณเสกสรร
อันนี้เอาตัวแทนฝ่ายไทยก่อนนะก็คงจะเอาพุทธปรัชญาไปคุยกัน
อ่า
กับทางฝ่ายทิเบตว่า โลกปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาอะไรปัญหานี้เกิดจากอะไร จะแก้อย่างไรและพุทธศาสนาเนี่ยจะมีบทบาทอย่างไรบ้างแล้วก็คงจะเป็นการแลกเปลี่ยน ความรู้ระหว่าง ทางฝ่ายทิเบตซึ่งเป็นวัชรยานกับฝ่ายทางไทยเราซึ่งเป็นเถรวาท
องค์ดาไลลามะท่านก็จะเสด็จมาด้วยเป็นประธาน
เป็นประธานในในในการประชุมนี้ครับ
เป็นการประชุมใช่ไหมคะ
เป็นการประชุมแลกเปลี่ยนทางความรู้ทางทางพุทธศาสนา
พุทธศาสนาฝ่ายไทย ห้าสิบ รูป
ฝ่ายไทยมีวิทยากรเจ็ดแต่ว่ามีทีมพระอีกสามสิบที่เป็นผู้ติดตามไปไปร่วมด้วยแล้วก็มีชาวไทยไปอีกเข้าใจว่าประมาณหกร้อยคนที่จะไปฟังการประชุม
เจ็ด ในห้องประชุมนั้น
ที่กรุงเดลีนะที่อินเดียตอนกลางเดือนธันวาคมนี้
ค่ะ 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 จริงๆแล้ววัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อเป็นการสืบสานธรรม
ฮะก็อาจจะเป็นเรื่อง
ที่มีสายสัมพันธ์ตลอดกับท่านอาจารย์พุทธทาสกับองค์ดาไลลามะ
แต่ก่อน
พอจะสาวได้ไหมคะ
อาตมาคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ที่จัดเนี่ยต้องการองค์ความรู้ที่ได้จากการแลกเปลี่ยนกันนะเพื่อจะได้นำมาเป็นแนวทางในการ แก้ปัญหาแล้วก็
โลก
ช่วยให้พุทธศาสนาเราฟื้นฟูขึ้น ข้อสองเนี่ยจากการจัดงานครั้งนี้ความสัมพันธ์ไทยอินเดียหรือว่าทางทิเบตจะรับแน่นแฟ้นมากขึ้นนะเพราะเคยมีรากรากฐานเดิมมาก่อนแล้ว แล้วก็จะมีกองทุนที่เกิดขึ้นจากการประชุมครั้งนี้นะก็คือชาวไทยที่ไปเนี่ยได้ร่วมบริจาคกันก็จะทำให้นอกจากช่วยเหลือให้มีการจัดประชุมแล้วมีพระพระสงฆ์ไปประชุมโดยโดยเอาค่าใช้จ่ายให้แล้วเนี่ย ถ้ากองทุนที่เหลือเนี่ยจะถวายองค์ดาไลลามะไปใช้ในกิจการของทางทิเบตส่วนหนึ่ง
อ๋อค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็ตั้งเป็นกองทุนไทยอินเดีย
ค่ะ
เพื่อสร้างงานสานสัมพันธ์ในวันข้างหน้าต่อไปนะอันนี้ก็จะเป็นโครงการของทางสวนโมกข์กรุงเทพจัดขึ้น
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็จะมีไหนๆก็ไปอินเดียแล้วเนี่ยก็มีโยม <coughs> บางส่วนเนี่ยอยากจะไปไหว้พระ ทัศนศึกษาด้วย ก็เลยมีอีกสามเส้นทาง เส้นทางหนึ่งก็ไปศึกษา พุทธสถานที่เป็นสังเวชสถานของพระพุทธเจ้าสี่ตำบลนะก็คือที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
สี่แห่ง ค่ะ ตรัสรู้
แล้วก็แต่งธรรมเทศนานะก็จะมีเส้นทางกลุ่มหนึ่งหลายกลุ่มไปทางนี้
แสดง ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปดู
ที่ท่องเที่ยว
โบราณสถานในแง่ของพระเจ้าโศกเคยสร้างไว้นะก็มี
<laughs> ค่ะ
ที่สันจีที่เป็นอนุสรณ์สถานถ้าเทียบกับก็คือทัชมาฮาล
ค่ะ
แต่ในแง่อาตมาเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่กว่าเพราะว่า
อยู่ที่ไหนคะโยมยังไม่เคยไปเลยค่ะ
สร้างอยู่ที่เมืองสันจีเมืองสันจีนี่อยู่ใกล้ๆเมืองโภปาลที่มีแก๊สรั่วนะ ก็อยู่ทางใกล้มาทาง มุมไบนะฮะ
อ๋อใกล้ๆมุมไบ
แล้วก็ เดินทางมาที่นี่แล้วก็มาดูถ้ำโบราณดูถ้ำอชันตาที่มีพระ
อาชันตา เป็นเป็นถ้ำสามศาสนา
อยู่ เดิมเป็นของพุทธ
ค่ะ
มีพระอยู่ที่นั่นตั้งแต่พศหนึ่งพันถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คือพระท่านก็อยู่แล้วก็ สลัก พุทธรูป
สร้างวัดด้วยภูเขาอ่ะ
สลัก ต่อแกะสลักภูเขาเข้าไปเข้าไปเป็นถ้ำเป็นโบสถ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นวัด
เป็นกุฏิ ก็อยู่มาตั้งหลายร้อยปีแล้วก็ล้างไป
ค่ะ
จนกระทั่งอังกฤษมาค้นพบโดยบังเอิญนะจากการที่มีคนล่าสัตว์แล้วก็
ค่ะ
ไปพบว่ามันมีมันมีตะลึงว่ามันมีหมู่ถ้ำที่เป็น
เสือหนีไป
อารามอยู่ที่นั่นนะก็เลยเป็นมรดกโลกด้วยนะฮะ
ค่ะ
พอทางพุทธเรามีอชันตาทาง ฮินดูก็สร้างถ้ำเอโลล่าทางซิกก็สร้างขึ้นมาอีกก็เลยกลายเป็นหมู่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  ถ้ำใหญ่โตส่วนอาตมาเองเนี่ยก็ไปร่วมแล้วก็จะมีเส้นทางที่สามจะไปเมืองธรรมศาลาของท่านมาไปศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของทิเบตแล้วก็ดูงานที่ศาสนาซิก
ค่ะ
เขาสร้างสวนวิหารนะ แล้วก็กลับมาที่เมืองเดลีที่ที่ประชุมเพื่อจะดูอนุสรณ์สถานของ มหาตมะคานธีด้วย
ถ้าพูดถึงเฉพาะสี่สังเวชนียสถานเนี่ยนะคะ สังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบล คนไทยเองในช่วงหลังๆนี้นิยมไปกันนะคะทุกปี เรียกว่าเป็นที่นิยมเนื่องจากว่า โยมคิดเอาเองว่าไปแล้วเนี่ยได้ความรู้สึกอิ่มเอมกลับมา
ฮะแล้วก่อน
แม่สั่งให้ลูกไปนะปีนี้ปีที่แล้วแม่ไปมาแม่รู้สึกว่าเนี่ยคือเรียกว่ามรดกที่แม่อยากจะให้ลูกได้เลยอยากให้ลูกได้ไปแล้วโยมก็สังเกตโยมเองก็พาคนไปทุกเดือนทุกปีนะคะ
ฮะ ฮะ
คนที่ไปอายุน้อยลงทุกทีค่ะ
อ๋อฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยต้องล็อกไว้ให้คนสูงอายุนั่งนะคะ ที่เพิ่งไปกลับมาข้างหน้านี่ไม่มีคนนั่งค่ะเพราะไปแต่ <laughs> มีแต่เด็กอายุสี่สิบสามสิบทั้งนั้นเลยไม่มีคนแก่แล้วค่ะถ้าพูดกันง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ อ๋อฮะ
ท่านไปมาทั้งหมดกี่ครั้งคะสังเวชนียสถานทั้งสี่
ไปหกเจ็ดครั้งแล้วหกเจ็ดครั้งก็ส่วนใหญ่ก็คือครั้งแรกก็ไปครูบาอาจารย์เพื่อติดตามท่านนะไปเยี่ยมไปศึกษาเอง
หกเจ็ดครั้ง ค่ะ
สองสามครั้งแล้วหลังจากนั้นก็มีบางบริษัทที่เขาจัด พาพนักงานไปเช่น ซี พี เนี่ยเซเว่นเนี่ยเขาก็จัด
นิมนต์ท่านไป
ให้กำลังใจมาก็ไปเป็นเหมือนกับไปเป็นเป็นเป็นพระวิทยากรบรรยายในเชิงธรรมะนะแต่ในส่วนของสถานที่นี่ก็จะมีพระนิสิตพระนักศึกษาไทยในอินเดียเนี่ยไปบรรยายเกร็ดความรู้เรื่องสถานที่เรื่องประวัติศาสตร์
พระวิทยากร ค่ะ ค่ะ ให้ความรู้
ก็ไปอย่างนี้อีก สี่ห้า ครั้งนะแต่ก่อน
คนไปบางคนเนี่ยนะคะที่อาจจะไม่ได้ศึกษาหรืออะไรจะพูดว่าไปทำไมอินเดีย
คำถามนี้ก็น่าน่าสนใจเพราะว่าถ้าเป็นคนที่ฟังเขาพูดมาเนี่ยหรือเป็นคนกลัวนั่นกลัวนี่เนี่ยก็จะไม่กล้าไปอินเดีย
ค่ะ มีแต่ห้องน้ำกับขอทานสองอย่าง
เขาจะรู้สึกว่าอินเดียเนี่ยน่ากลัวเพราะสกปรกบ้างเพราะว่าคนเยอะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ปลอดภัยนะแต่ที่จริงแล้วอินเดียเนี่ยมันหาที่ไหนในโลกแบบนี้ไม่ได้ ถ้าไปแล้ว สามารถผ่านอินเดียได้แล้วก็ถือว่า ไปที่ไหนก็ได้แล้วนะอันที่หนึ่ง แล้วก็ที่นี่เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ว่าพระพุทธเจ้าท่าน ทรงประทับอยู่ทรงแสดงธรรมนั้นถ้าเราไปเนี่ยศรัทธาจะเกิดมากเพราะว่าเราเคยอาจจะคิดว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงพระเจ้าเป็นแค่ตำนานน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเราไปเห็นเราก็เกิดความรู้สึกว่ามันมีความหนักแน่นนะแล้วก็ อินเดียมันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ถูกสตาฟไว้ สองพัน ปี
มีชีวิต
คือเราไปเดี๋ยวนี้กับเมื่อ สองพัน กว่าปีก็เหมือนกันคนใช้ชีวิตแบบเดิมเลยนะ เราก็รู้สึกว่าเออถ้าไปแล้วมันได้เห็นในสิ่งที่พระไตรปิฎกพูดไว้นะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าอินเดียเนี่ยถ้าไปเนี่ยให้มองระดับสายตาขึ้น มันจะเห็นแต่ของสวยงามนะของทำด้วยหินด้วยอะไรนะบ้านเราทำด้วยไม้เดี๋ยวก็ผุแล้วไม่กี่ร้อยปีก็หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สภาพแล้วเราเก่าที่สุดก็เจ็ดร้อยปีแปดร้อยปีของเขาเก่าที่สุดนี่มันสี่ห้าพันปีหรือสองสามพันปีนะเพราะเราก็รู้สึกว่าความยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยมันทำให้เราถ่อมตัวลงไปเยอะแล้วก็เกิดความนับถือว่าคนอินเดียเขาจิตใจสูงคนอินเดียเขา
ค่ะ ใช่
มีมีภูมิปัญญามากกว่าเรานะ
ค่ะ พระอาจารย์ครับ บางคนที่ไปแล้วเขามีความรู้สึกว่าดีใจ ที่เราเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนา
ได้พอนะ
และการที่ไปอินเดียเนี่ยเป็นการตอกย้ำความรู้สึกตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมีที่พึ่ง ชีวิตเราจากนี้ไปเนี่ยไม่ตกต่ำแล้ว เรารู้ว่าพระพุทธเจ้ามีจริง พุทธศาสนามีที่มาที่ไป
ได้พอ
และมีคำตอบทุกอย่างอยู่ในพุทธศาสนา จริงอยู่ว่าเราศึกษาพระไตรปิฎกหาความรู้ด้านพุทธศาสนาที่เมืองไทยได้ แต่ศรัทธาที่จะทำให้ลงลึก ว่าเรามาไม่ผิดทางเนี่ย อินเดียเนี่ยช่วยตรงนี้กับมนุษย์อย่างมากเลย พระอาจารย์มีความรู้สึกนึกคิดตรงนี้ยังไงฮะ
ก็เป็นความจริงนะเพราะว่าการที่เราไปเห็นคนอินเดียทุกข์ยากมาก ก็ต้องบอกว่าเพราะคนอินเดียเนี่ยทิ้งพุทธศาสนา ป่าไม้เขาหมดเลยนะคือเขาเป็นเมืองที่แห้งแล้งเพราะว่าเขาทำลายป่าไม้แล้วก็อาจจะเชื่อเรื่องเทพเจ้าอ้อนวอนบวงสรวงมากแต่นี่จะพึ่งตัวเองแบบที่พระเจ้าสอน แล้วเราก็จะเห็นว่าเออชีวิตเขาบ้านเมืองเขาได้มีความทุกข์ แล้วพระเจ้าเกิดมาในสังคมที่เป็นทุกข์แบบนี้ท่าน หาทางช่วยคนอินเดียแล้วก็ช่วยทำให้สังคมในสมัยนั้นเนี่ย มีทางรอดมีทางพ้นทุกข์ได้ได้ดีแล้วก็พระเจ้าทรงเนี่ยได้ส่งสมณทูตไปทั่วโลกแล้วก็สายหนึ่งก็มาที่เมืองไทยนะสายหนึ่งที่มาทางลังกาในสุดก็มาตั้งบ้านที่เมืองไทยด้วย
ค่ะ
เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีที่ได้ทันเห็นได้ทันฟัง แล้วพระเจ้าท่านตรัสว่าการได้เห็นได้ฟังธรรมะเนี่ยเป็นการได้การเห็นที่เลิศที่สุดนะได้ฟัง ที่เลิศที่สุดคือได้ฟังธรรมะพอเราไปแสดงธรรมที่นั่นไปสวดมนต์ที่นั่นเนี่ยมันมีชีวิตชีวามันขลังกว่าบ้านเราเยอะเลย
เห็นจริง
อาจารย์พระท่าน
รู้ว่ามนต์บางบทเกิดขึ้นที่ไหน
อ่า
มีเหตุที่มาอย่างไรช่วยอะไร
ใช่ แล้วพระเจ้าท่านอยู่กลางดินกลางป่ากุฏิท่านทำด้วยศิลาแลงเนี่ยคือท่านไม่ได้อยู่เป็นวังแบบที่เราเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือวัดเชตวันใช่ไหมคะ
ทุกแห่งที่เราไปนะอย่างที่เขาคิชฌกูฏเราก็จะเห็นรากรากฐานของพระคันธกุฎีเล็กๆพระเจ้าท่านอยู่กุฏิเล็กนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ เล็กนิดเดียว
นะสามสี่เมตรเองไม่ได้อยู่ใหญ่โตเป็นวังแล้วก็
พระโมคคัลลาพระสารีบุตรอยู่ในเงื้อมผา
อ่าใช่แล้วมีถ้ำที่ทำสังคายนาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเห็นปุ๊บเนี่ย
ในถ้ำ ค่ะ
มันจะเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วมันเป็นเรื่องติดดินใช่
พระจริงอยู่ตรงนี้
อาจารย์ท่านเลยบอกว่า เราเนี่ยทำให้ชาวพุทธหรือเด็กๆของเราเนี่ยเข้าใจพระพุทธเจ้าอยู่ในวัง เพราะโบสถ์ของเราเนี่ยประดับประดาด้วยทองคำใช่ไหมด้วยแก้วแหวนเงินทองมาบูชาตามแบบชาวโลกคิดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลยพุทธรูปในในโบสถ์ก็เลยดูอลังการนะดูมันสว่างรุ่งเรืองแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องของ วัตถุ พุทธเจ้าจริงๆอาจจะเดินเดินอยู่ในป่าอยู่ในหมู่บ้านนะบางคนเจอพระพุทธเจ้าไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำงั้นถ้าเราอย่าตัดสินคนที่เปลือกนอกก็ท่านก็เลยบอกว่าให้เราอยู่ใกล้ใกล้ชิดธรรมชาติแต่เราจะเข้าใจธรรมะที่พระเจ้าสอนมากกว่า
ค่ะ
ตอนที่มาไปกราบท่านว่าเราจะไปอินเดียเขาบอกไปอินเดียเนี่ยดีนะ
ไปกราบท่านพุทธทาส
ให้ไปอย่างน้อย ชีวิตเนี่ยต้องไปอินเดียหนึ่งครั้ง
ท่านพุทธทาสว่าอย่างนั้นจริงๆ
ท่านบอกเงี้ย ถ้าไม่ไปอินเดียหนึ่งครั้งเนี่ยโง่เลย
พูดอย่างนี้จริงๆเหรอคะ?